ายดีพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้บ่าวเพชรมาอูป่าชูหลานกินพี่น้อง มันโตใหญ่หลายขอข้าง อูเอาแต่ส่วนหางกับโตมันครับขี่มันพี่น้องตับมันนี่แหละ พักกันในตู้เย็นเฮานี่แหละ แซ่บๆกันเด้อพี่น้องครับ ครับพี่น้องมา
สวัสดีจ้า
เรียบร้อยพี่น้องเอากินด้วย
กินข้าว จ้า
ไปให้มันเก่งๆจังหน่อยเนี่ย
อืม
เออมาเออ
โอ้
เอากินแล้วรู้เขาอ่อนๆเลยพี่น้อง
มันห่อนอยู่ดิ
อืมเอาขออนุญาตว่างทีละง่ายดี พักนี่ก็มาโชว์ซื้อดอกพี่น้องเอากินเอาละใส่ดู คำแรกแห่งมัน ครับเอาไปช่วยจานด้วยหรอเออ มันง่ายดี <laughs> นี่กินสบาย
มาอีกตอน
อืม มันเฮ็ดยังไงกินนี่ดีแล้วคนกินง่ายไปหรอกหลานเก่งพากินยังไงกิน
อืม
อืม อืม ว่ามันในรถพี่น้อง ให้รู้ว่าใส่นะ นี่พี่น้องของแท้ ใส่ป่ามัน จาก ปลาเจ้าเลี้ยงน้ำโขง มีหลานบ่เบียดกับเบามือไหมเนาะ คอยเห็นนั่นเห็นนี่ ไอ้เนี่ยมันว่ากินเหล้าขี้ขี้แก๊กแมันบ้าวคอกับไข่เห็นแต่ว่ามันกินเหล้าอันนั้น <laughs> แต่นี่ก็ไม่มาเล่าว่ากินเหล้าไม่มูพากินก็กินเนาะล่ะเนาะแต่บ่ได้ถึงกับว่าซื้อมากินอยู่เฮียนอยู่ร้านนะ โอ้แซ่บเลยพี่น้อง น้ำก็เจาะ กินไม่ยิ้มเลย ทำยังไงใจมันหรอ มือกับวันเกิดย่ายเดี๋ยวมือแม่บอก
อืม
<laughs> ก็เป็นกับลินลี่ก็ได้อวยพรทั้ง อันนี้คือกันกับพี่น้องอะไร อืม
แซ่บน่าจะเห็น
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บน้ำมันนี่
อืม แซ่บเหมือนกินเลยเดี๋ยวลืมระวังกลางข้างหน้าได้เห็นบ่มัน มันแซ่บน้ำตัวนี่น้ำเดียวล่ะปลานี่มันแซ่บถือเครื่องปรุงเครื่องเทศเข้าไป นายเห็นน้องกินเป็นอยู่บ่นี่เลย
เป็นแซ่บอีก
น่าเห็นบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้ร้านบอกเองนะพี่น้องครับ ยังไม่อิ่มเลยอืมตอนเดียวกัน อืมเอาไปแล้วนี่แล้วตอน ได้เอาตอนที่หลังก็ได้ เอาเอาถ้วยมา อืม
อุ่น
เออ มันก็ไม่หน่อยๆได้ตอนอะไร อืม อืมของของหน้าเผ็ดอัน <laughs> พี่น้องไว้ดีป่ะเอาหางให้หลาน
เออมันก็ร้านคือกันเนื้อ
อืมเอา บวงมีสามขั้นบ่นี่ลิ น่าละงงหมดเลย ตอนสำคัญแหละหน้าคำนวณมาแล้ว เพราะว่าบ่เผ็ดมันกินนี่ดีครับ ตอนเดียวก็ยิ้มเลยพี่น้อง ลูกข่อยบ่สนแล้วอิ่มทั้งขนมทั้งอันจักหยังเนี่ยทั้งนม ไปเล่นขี้ดินทรายหอบขี้ดินทรายใส่เอาความ รอสามหัวให้ นี่ได้ขี้ดิน ไปปล่อยให้เล่นเลยเพราะว่าให้นั่งตามภาษาเด็กน้อยนอนดีเนาะ เพิ่นเล่นทรายแล้วเพิ่นก็โยนเล่นไปพี่น้อง ปล่อยก็ปล่อยอิสระเพิ่นเลย ว่าเพิ่นบ่เล่นมือถือเด้อ ผมก็ให้เล่นยามแลง จักหน่อยพอพออัน
ชั่วโมงหนึ่ง
เออจักชั่วโมงหนึ่งแม่น
มันเศร้า
อืมครับ
อ่ะ
บ่ยันกลาง ผักประดับขวด
อ่ะเราอิ่มแล้วนี่
หืม
เรากินต่อเลยเด้อ
อิ่มแล้วป่ะ
อืม
อืมเอาไปน่ากินเนาะเอาโอเค
แล้วก่อน
อยากรอบเดือนมีหยังก็เฮ็ดกินนอนดีเนาะ อืม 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 เอาพี่น้อง เอาไปกินคนเดียววันนี้ก็ขอเขามาจำได้นี่พี่น้องเบิ้งเลยบัดนี้ เพราะว่ากินสองคนกับหลานก็มันก็สิน่าเกลียดเนาะ มาจำแค่นี้ได้บัด พวกใส่พวกหยังมันมันแซ่บก็ตูนคนเดียวพี่น้อง เดี๋ยวแล้วผู้มัดปะ มือมาพี่น้อง อืมตอนนี้ไง อืม เจ้าอย่าลืมมาเขาได้อนู่นล่ะเขาเจ้ามันแล้ว เจ้าได้กินยังมันเขานั่ง กินเขาแล้วนั่งกินรสนี่เลย คำว่ากินปลาก็มีการนะบ่สุภาพบ่ขอโทษเด้อพี่น้อง เอาขี้เล่มมันชุ่มผักมันมันแซ่บอืม อืม แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ขี้ไก่ปลา อย่าลืมไปเบิ่งเฟซให้บ่าวเพชรนะเด้อพี่น้อง รบกวนคนที่ตามเพจนะเด้อ เฟซข่อยก็ลงคลิปใหม่คลิปเก่าผสมกัน แต่ซุมื้อนี้ก็ถ่ายได้คลิปใหม่ แล้วก็ถ่ายหนึ่งนาทีสองนาทีพี่น้องไปเบิ่งกันเด้อถ่ายรูปข่อยนะ ชีวิตครอบครัวบ่ข่อยคือเก่าหั่นล่ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดเฟซก็เฮ็ดเฟซ เดี๋ยวพวกกันจะพาน้ำเพิ่นดอก เอา มันแบบพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่เด้อวันนี้พี่น้องพุทธบาปในขอตรวจก่อนไม่คลิปหนามือมาดีครับ